สบายดีพี่น้อง สุหม่องสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้น้องใจฮอดนา ฮอดเซโปนแล้วเด้อพี่น้อง เดินทางแต่เมืองพีนฮอดเซโปนพี่น้อง ฮอดเซโปนนะ ระหว่างถ้านางดอนกับน้องใจก็กินข้าวกันนะพี่น้อง กินข้าวกล่องมาเด้อพี่น้อง หิวข้าวแหละ กินระหว่างทางนี่แหละพี่น้อง นั่งนี่แหละ นี่ข้าวกล่องนะ ขออนุญาตเปิดข้าวกล่องก่อนพี่น้อง มีข้าวกล่องแล้วก็มีไข่ มีปิ้งไก่พี่น้อง ซื้อกิน มาเด้อพี่น้อง หิวข้าวเลย ตอนนี้บ่แจ้งปานใดพี่น้อง อยู่ระหว่างทาง เงินยังเหลืออันนั้น 100,000 ก็ซื้ออยู่เด้ ระหว่างถ้านางดอนพี่น้อง หิวข้าวแฮง ยังบ่ได้กินข้าวแต่เที่ยง อร่อยพี่น้อง แซ่บ โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง ปิ้งไก่ตับพี่น้อง ปิ้งตับ ถุงนำ ไปแต่เมืองพีนน่ะ พ่อตู้ไปส่งค่าคิวรถพี่น้อง แล้วน้องใจก็ขี่แต่ คิวรถนี่ฮอดเซโปนเลยพี่น้อง กินระหว่างทางพี่น้อง เบิ่งทางเลยนะ ติดคออะไรกันนะ โทรนางดอนบ่ติดพี่น้อง โอ้ย เสียงจักรพี่น้อง โทรแล้วนางดอนพี่น้อง บ่ติด เลยออกไปซื้อข้าวกินก่อน หิวแฮงเลย ນ້ອງສົມໃຈບໍ່ໄດ້ລາເລີຍສາວລອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລືມເລີຍ. ບາງທີນະ ປູວ່າຈະໂທບອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ນ້ອງໃຈວ່າວັນທີ 26 ໄປກັນນະ ໄປແບບໄປໄທ ແມ່ນ້ອງໃຈບອກວ່າເມືອນຳເດີ ນ້ອງໃຈກໍເລີຍເມືອ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເວົ້າພາສາລາວບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວໃຫ້ນ້ອງໃຈເວົ້າແທນວ່ານະ. ກໍນ້ອງໃຈກໍເລີຍເມືອ ບາງທີວັນອັງຄານແລ້ວນ້ອງໃຈເມືອເດີພີ່ນ້ອງ. ຫິວເຂົ້າແຮງເລີຍ. ໝົດເນາະ ເຫຼືອ. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບນ້ອງໃຈກິນເຂົ້າ ຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນ້ອງໃຈຂໍໄປຊື້ນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຈັບຄໍຕອນນີ້ນະ. ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.